Grow a Garden วันนี้พี่จะมาบอกวิธีง่ายๆเร็วๆในการเพิ่มหลอดความสนิทของพี่ยักษ์ให้เต็มไวๆ โดยใช้ผลไม้แค่ผลเดียว ก่อนไปดูใครยังไม่มีแรคคูนอย่าลืมกดใจกดติดตามและคอมเมนต์ไว้นะ ก่อนไปทำเนี่ย น้องๆจำเป็นต้องมีหม้อทำอาหารก่อน ให้เปิด Garden Guide ขึ้นมา กด Achievement กด Call Plants เข้ามาที่ quest ซ้ายบน โดยเราต้องทำ quest หมดนี้ให้เสร็จนะ พี่แปลไว้ให้แล้ว พอทำเสร็จหมด กลับมาหน้านี้แล้วจะมีปุ่มให้รับรางวัลเป็นหม้อทำอาหารกับแพ็คเมล็ดมา คราวนี้เราก็เอาหม้อทำอาหารออกมาจากหมวดของแต่งสวน มาวางไว้ในสวนเราได้เลย สูตรอาหารเนี่ยให้น้องๆใช้แค่ sugar apple 4ผล เอามาทำสมูทตี้ กด cook เสร็จแล้วให้เราสลับสล็อตสวน แล้วไปหมวดของแต่งเพื่อวางหม้ออีกครั้งหนึ่ง ใช้ sugar apple 4ผลอีกรอบ คราวนี้เราก็จะทำอาหารได้สองรอบพร้อมกันเลยเจ๋งเปล่าทำวนสลับสวนไปเรื่อยๆ แล้วเอาสมูทตี้ที่ทำได้เยอะๆเนี่ย ไปป้อนให้ยักษ์ทีละแก้ว ได้แก้วละ9แต้มเลย แค่นี้ก็จะปลดค่าความสนิทเต็ม6เวลอย่างรวดเร็ว และจะสามารถกดของทุกอย่างจาก Friendship Shop ได้แล้ว ใครทำถึงเวลอะไรแล้วเม้นมาบอกกันด้วยนะ